ายนนี้สนใจธุรกิจโทร 3 มื้อ 10 วันสารพันเจ ครบทั้งเจมื้อเช้ามื้อรองท้องและมื้อหนัก
ท่าอย่างนี้เอา ท่าอย่างนี้นะเต้ย
สำหรับกรีน อินเทอร์เน็ตคือแรงบันดาลใจให้ทำในสิ่งที่ชอบ
ต้นผิดเบา
ด้วย Ultra High Speed Internet แรง 10-200 เมกพิเศษ 15 เมกแค่ 899 บาท ฟรี 72 ช่อง
อุ้ยอย่าลุกอย่าลุก
True Vision ถึง 30 พฤศจิกายนนี้ โทรเลย 1686
ว่ากันว่า ให้เลขล้าน
เร็วเร็วดิ
แล้วแม่อัดวิดีโออยู่ไม่ต้องนิ่งหรอก เล่นไปเรื่อย
อิชิตัน 60 วัน 60 ล้าน อิชิตันแบบกล่องถึง 26 ธันวาคมนี้
อ่ะสไปเดอร์แมน มีท่าเด็ดอะไรบ้าง
อย่างมั่วหนึ่ง
โชว์ท่าเด็ดสไปเดอร์แมนดิ
เดียว อย่าทิ้งฝาเก็บไว้เพื่อลุ้นทองคำ
ไหนท่าเด็ดปิกาจูมีอะไรบ้าง
พร้อม iPhone 5e 100 เครื่อง ถึง 26 ธันวาคมนี้
ไหนปิกาจูมีท่าอะไรตีลังกาได้ไหมปิกาจู
ไหน ใครว่าเอาอยู่
ปิกาจู
ต้องเป็นโปรหัวจงใหม่ซอกซอน
ทำอะไรโอ้ย
คราบปราบ
ดึงตัวเองล้มเนี่ยนะ
มั่นใจ
ต้นแบบนี้
อันดับหนึ่ง ใหม่
อ่ะเบ่งพลัง
ก็เน็ก เชื่อมต่ออยู่เหนือชั้นกับ Ford Fiesta ใหม่
แบ่งพลังนี้ได้
เทคโนโลยีอัจฉริยะของเครื่องยนต์ 1.5 TiDCT มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ
จ้า
Power Shift 6 Speed ฟรี ประกันภัยชั้นหนึ่ง
เลย
พร้อมรับสิทธิ์คืนเงินตามนโยบายรถคันแรก
ต้นตีเบา
กระแสตอบรับดีสุดๆแท่งเดียวเอาอยู่ Clear Smooth BB Stick จาก Maybelline New York BB Cream ผสานแป้งควบคุมความมันและครีมกันแดด
อันนี้ต้นตีเบาๆไม่ได้ตีเลย ต่อ ต่ อ
ผิวดูเนียนใสนวลวาว ราคาสุดว้าว พร้อมลุ้นทริปสุดเลิศไปเที่ยวถึง New York Fashion Week อีกครั้ง ถึง 31 ตุลาคมนี้ คลิกเลย
ยุคนี้
ปิกาจูมีท่านี้ด้วย
ครองเมือง
ปิกาจูมาต่อสู้ต้นเหมือนเมื่อกี้ดิ
ยำพลิกโฉมใช้เนื้อหมูส่วนสะโพกมาทำซุปหมูให้เข้มข้นกลมกล่อม
ปิกาจูมาต่อสู้สไปเดอร์แมนเหมือนเมื่อกี้เลย
ยำทั้งหม้อระหมูสับสูตรใหม่ ซุปหมูใส่สะโพก
ตี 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 แกถูกจับแล้ว แม่เอา ฤดูร้อนปะ
อะไรอ่ะ
ฤดูร้อนเอาปะ
คืออะไรอ่ะ
นี่ไงฤดูร้อน อะไรปิกาจูปีนไม่ได้ลงมาเดี๋ยวนี้เลยปิกาจู ปิกาจูปีนไม่ได้สไปเดอร์แมนต่างหากปีนได้สไปเดอร์แมนปีน ลงไม่ได้เลยเหมือนอันนี้ด้วย ไปซุปเปอร์แมนอยู่ไหน
เนี่ยเตอร์แปลงร่างเวลาเสียงแปลงร่างมันทำเสียงไง
แม่หัวซุปเปอร์แมน
มีท่าเด็กด้วย
หัวซุปเปอร์แมน
หัวสไปเดอร์แมนอยู่ไหนเอาให้น้องมา
ต่อสู้ รอก่อนต้องไปกินน้ำก่อน แม่จะหัวสไปเดอร์แมนอยู่ไหนอ่ะ
น้องต้นเตอร์ก็เป็นพิกาจูอ่ะน่ารักดีอยู่แล้ว
นั่นไงหมวกซุปเปอร์แมน
หยิบให้น้องหน่อยดิ นนอยู่ที่พี่ต้นนน เอาเร็วแม่จะขี้เกียจถ่ายแล้ว
อะไรก็ได้ มาสู้กับรันแล้วเตอร์ ไม่ นี่มีชุดเกาะด้วย แม่แชะเลยทีนี้ ถ่ายเลย
เอาถ่ายวิดีโออยู่ เอาเตอร์ เล่นแต่บนที่นอนไม่เอาไม่วิ่งลงมาข้างล่างเดี๋ยวล้มเจ็บ
พี่จูลงเลย No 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 ไปเถอะ ไอ้น้อยเนี่ยพิกาจูและอย่างนี้ขี้หรอ ไม่ท่านี้ด้วย มีท่านี้ด้วย ท่าลง แม่พอแล้วครับ เอาไหมอ่ะ
ฮะพอแล้วขี้เกียจถ่ายแล้วพอแล้วนะอ่ะ ให้เตอร์โชว์ก่อน ตอนหลบน้องหลบน้องตอนหลบน้องก่อนให้น้องโชว์ก่อนจะหยุดละ
ให้น้องโชว์
อ้าวโชว์อะไรเตอร์
วิ่งวิ่งวิ่ง
อุ้ย
ตั้งโชว์อย่างนี้นะแม่
พอละอ่ะปิดแล้วนะ
ไม่พึ่งไม่
เอา
มี
เอา
พอแล้วครับ
ไม่ได้ถ่ายเลยต้นอ่ะ
จะดูวิดีโอ